เขาบอกกันว่า Elden Ring มันยาก แต่ผมไม่เชื่อหรอก ผมว่าเกมเราบอกยากกว่าเยอะเลย นี่ แต่งตรงแต่งตัวอะไรไม่จำเป็น เอาไปเลย <laughs> โคตรโหดโคตรอันตราย ที่ต่อยหนัก อือหือ มันเหมือนแบบเป็นสุสานเลยว่ะ เฮ้ย จอดำเลยพี่ชาย เฮ้ย โลกภายนอกโอ้โห ได้แตะยากแล้วทุกคน มึงมา มึงมา โอ๊ย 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 หลบ โอ๊ย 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 มา โดนกู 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 เฮ้ย มึงมา เฮ้ย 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 เชี่ยมาเพียบเลย เฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ยา พี่ยา เฮ้ย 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 ไอ้ควายโอ๊ย โอ๊ย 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 ไม่ลุมกู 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 โอ้ย แม่งลุมกู มันลุมกู ไอ้ควายกูไม่ได้อะไร